มีหนังสือดีครับท่านผู้ชมครับพระราชนิพนธ์แปลในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีชื่อ
รอยยิ้มและน้ำตาของหัวใจค่ะ
ประกอบด้วยวรรณกรรมจีนร่วมสมัยสี่เรื่องของสามนักเขียนหญิงวรรณกรรมเรื่อง โคมส้มดวงน้อย และหมิงจือกับเหมียวน้อยมีจือ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกสะเทือนใจอย่างนุ่มนวล ผู้อ่านจะได้ข้อคิดอันสะท้อนให้เห็นความงดงามยิ่งใหญ่ของหัวใจอันบริสุทธิ์ซึ่งเป็นลักษณะสากลของมนุษย์ทุกวัยในสังคม อันนี้ เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนอีกสองเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับสาวน้อยเสียวอยู่ กับอ่าซึ่งเป็นเรื่องราวของความรักต้องห้ามของหญิงสาวกับชายขาวพร่อ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือตำนานกับข้าวคู่
เป็นรักสามเศร้าของสองหญิงหนึ่งชายที่มีเรื่องความไม่ซื่อสัตย์เข้ามาเป็นตัวแปรให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นตอนจบนะคะ
นวนิยายสองเรื่องหลังนี้แสดงให้เห็นถึงมิติความรัก ซึ่ง ไม่ได้เน้นแต่เรื่องความรักชายหญิงตามขนบเดิมแต่เป็นความรักในบริบทใหม่
ที่แสดงให้เห็นมิติของความรักที่ถือประโยชน์ของตนเป็นที่ตั้งกับความรักที่เกิดขึ้นจากความดีงามและความเสียสละเพื่อผู้ที่เป็นที่รักค่ะ
ผู้เขียนได้สะท้อนว่าความรักเป็นทั้งรอยยิ้มและน้ำตาของหัวใจมนุษย์
ที่มีความเป็นสากลนะคะแล้วก็ยากจะอธิบายอย่างกระจ่างชัดด้วยเหตุผลหรือว่าตรรกะใดๆทั้งสิ้น
นี่คือหนังสือพระราชนิพนธ์แปล
ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถอย่างยิ่งของพระองค์ท่านในด้านอักษรศาสตร์นะคะ
ผู้อ่านจะได้ทบทวนและชำระจิตใจตัวเองไปพร้อมกับตัวละครในเรื่องว่า
ความรักที่ถือประโยชน์ตนเป็นที่ตั้งกับความรักที่เสียสละเพื่อผู้อื่นอย่างไหนที่จะทำให้ชีวิตนั้นมีความหมายแล้วก็มีค่ามากกว่ากันนะคะ
ความรักเป็นทั้งรอยยิ้มและน้ำตาของหัวใจมนุษย์ที่ยากจะอธิบายด้วยเหตุผลใดๆมอบให้ท่านผู้ชมสิบท่าน แจ้งข่าวบอกกล่าวผ่านหน้าจอเรื่องเล่าเช้านี้ตามปกตินับตั้งแต่ เจ็ดโมงสิบแปดนาทีเป็นต้นไปจนถึง เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาที
ค่ะ
ให้วงเล็บว่าจันทร์สดใส
อ่าวันนี้วันจันทร์วงเล็บว่าจันทร์สดใสนะคะ
เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมครับหนังสือดีนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ เป็นของนานมีบุ๊กนะครับ เชิญชวนท่านผู้ชมที่อาจจะไม่ได้ก็ไปหาซื้อกันได้ตามร้านหนังสือทั่วไป และเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อช่วงหน้านะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีกลับมาดูเรื่องเกี่ยวกับกรณีมหาเถรสมาคม อันเนื่องมาจากเรื่องวัดพระธรรมกายเดี๋ยวกลับมาครับ